ได้มาย่างสูดอากาศมีแฮงเด้อ เพราะว่าท่านบ่ออกก็สิอยู่แต่ในบ้านนั่นแหม ขอบคุณพ่อน้องบอลมากๆนะคะ ขอบคุณไอ้บุญเกิดนำ ไว้จะว่าสิไปนำหาน้องน้ำผึ้ง น้องน้ำผึ้งลาวยุ่งงาน หน้าฮ้อนลาวงานหลาย ไอ้บุญเกิด เพราะว่างานของน้องน้ำผึ้งน่ะ ส่วนมากมันสิเป็นงานหน้าฮ้อน มื้อนั้นลาวมา ลาวก็มาโยนสติกเกอร์ให้ข่อยตั้ง 2 เหรียญกว่าพุ้นตั๊ว ฝรั่งเห็นหัวดำ วิ่งหูตาเหลือกว่าซั่นว่า <laughs> ก็ยังว่าอยู่ ลาวบอกว่าระวังถืกเขาข่มขืนเด้อว่าซั่น มันว่าจั่งซั่นแล้ว ข่อยพี้ล่ะสิข่มขืนเขาน่ะ ออกแล้ว ออกแล้ว ป่าน้อยเดียว บ่ได้ไปขึ้นเขาใหญ่เนาะ ขึ้นเขาน้อย เพราะว่ามันค่ำแล้ว 18 นะ 18 สิเคิ่งแล้วแหม สิ 6 โมง 22 แล้วแหม ตอนนี้ ไอ้บุญเกิดบ้านข่อยน่ะ เห็นแดดบ่ อุ้ย พุ้นน่ะ แดดดี แดดดี เกือบแม่นข่อยบ่ออกมาย่างมาดามบู ตอนแรกมันเป็นสีครึมๆ ท้องฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝน คือจั่งฝนสิตกนี่แหม ข่อยก็สองจิตสองใจสิมาออกมาบ่ออกวะซั่นดอก บังเอิญข่อยบัดบ่มีคลิปลงนั่นแหม คลิปมันสิบ่มีแล้ว มันเบิด ขอบคุณ 5 ล้านดวงใจกับ 8 เลิฟนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวถ่ายให้เห็นหน้าเจ้าบ้านจักหน่อยกัน กลับกล้องนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน ไปให้โอกอนเด้อว่าซั่น <laughs> ไอ้บุญเกิด เจ้ามาขึ้น เจ้ามาขึ้น เจ้ามาขึ้นข่อยนี่เด้อ ข่อยสิพาขึ้น คันเจ้าขึ้นบ่เป็น ได้ยินบ่ เจ้าอย่าสิไปหานั่งตบยุงแปะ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  ข่อยสิพาขึ้น มาขึ้นนำข่อยนี่ ยายไพสิพาเจ้าขึ้นดอก ยายไพน่ะลาวเก่งสิตาย แสดงว่าทางหมู่นี้บ่ใครมีคนย่างนี่ โอ้ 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 ยังไม่มีคนเดินเท่าไหร่ เพราะมันบ่เป็นทางอันแบบ บ่เป็นทางแบบคนย่างนั่นแหม เห็นฮอยหน่อยๆ หนึ่ง ไปคนเดียวบ่เป็นตาย้านติครับ ว่าซั่น พ่อน้องบอลบอก อันบ่ พ่อน้องบอล อันอยู่เมืองนอกบุญบาป มันบ่ค่อยมีอิหยังดอก นอกเสียจากว่าดวง คันดวงสิซวยอีหลีอีหลีพู้นล่ะ เบิ่งทรงคน แต่ว่าถามว่าเคยได้ยินบ่ ก็เคยได้ยินอยู่ พ่อน้องบอล แต่มันน้อยอะ น้อยมากเลยน่ะ เพราะว่าไอ้คนที่สิมาจอบ มันก็สิมาจอบอดตายอยู่นี่ล่ะ ว่ามึง เพราะเฮาบ่ได้มาย่างทุกมื้อ เฮาบ่ฮู้ว่ามื้อใดเฮาสิมา คือหยัง เฮาสิมาบ่ จั่งซี้ อิหยังประมาณนี้นะ เฮ้ย แดด อุ้ย แดดออกเหี่ยออกเหี่ยแตกแล้วบัดนี้ ดีใจเด้ เดี๋ยวเขาสิบ่ให้ไลฟ์สดว่าซั่นว่า <laughs> ไป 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 ไปเฮ็ดการบ้านซะก่อนเจ้าน่ะ เดี๋ยวเขาสิบ่ให้เจ้าไลฟ์สดอีหลีล่ะ <laughs> ไปเฮ็ดการบ้านซะก่อนไป เดี๋ยววันนี้